ผมพามาดูต้นโกโก้นะครับที่ปลูกตอนปีพ.ศ. 2554 นะครับก็ระยะเวลาถ้านับรวมแล้วเนี่ยก็ประมาณ 9 ปีต้นนี้นะครับอยู่ในที่ดินที่อุดมสมบูรณ์นะครับแต่ว่าไม่มีการดูแลที่คุณเห็นโล่งๆนี้นะครับคือผมทำการตัดแต่งกิ่งออกไปแล้วนะครับเพื่อให้ต้นเขาลำต้นเขาโล่งนะครับและข้างบนเราเอาไว้ปกเป็นแดดนะครับแล้วก็นี่จากตอนแรกที่ต้นมันรกมากเลยนะครับรกไปด้วยปกคลุมไปด้วยใบนะครับแล้วก็ลูกโกโก้ก็จะเกิดเนี่ยฮะความเสียหายนะครับเสียหายมีกระรอกมาเซาะบ้างแล้วก็ สีดำบ้างคือไม่ยังกระรอกยังไม่ทันเซาะแต่ก็มีทิ้งลูกแล้วบ้างนะฮะ ลูกเล็กๆนะฮะแล้วก็ ผลพวงของต้นนี้นะครับลูกจะเล็กมากนะครับเนี่ยบางต้นบางลูกนะฮะที่ผมเก็บได้นะฮะ หลังจากแต่งกิ่งไปแล้ว บางลูกเนี่ยใหญ่กว่าไข่ไก่นิดเดียวนะครับหรือเท่าประมาณไข่เป็ดเลยนะฮะนั่นลูกประมาณแค่นี้เองนะฮะดูทั้งตะกร้าครับ ทีนี้ผลพวงที่มาเนี่ยยังไงฮะจากเล่าอยากจะเล่าให้ฟังว่าที่โกโก้เล็กได้ใจขนาดนี้แล้วก็ต้นเขาเล็กมากนะฮะไม่ได้โตสมวัยนะครับถึงแม้จะปลูกในลักษณะ4x4 ลองแพลนไปทางนู้นนะครับยังมีอีกหลายต้นเลย ที่ถูกทิ้งไว้นะครับแล้วผมจะมาทำการตกแต่งกิ่งนะฮะในพื้นที่บริเวณนี้มีเหลืออยู่เจ้าของบอกว่าน่าจะ80ถึง130ต้นนะครับที่มีอยู่ นะครับก็ผมก็จะมา ตัดแต่ง นะครับดูแลเอาใจใส่แล้วก็จะมาเพิ่มปุ๋ยด้วยเพราะว่ากำลังสันนิษฐานอยู่ครับว่าทำไมถึงลูกถึงได้เล็กขนาดนี้นะฮะเพราะว่า ไม่ได้ใส่ปุ๋ยหรือเปล่าแต่ผมว่าประเด็นนี้ยังไม่น่าจะใช่เท่าไหร่แต่เพราะว่าผมไปสืบมาเมื่อก่อนเนี่ย15 ปีในพื้นที่จังหวัดระนองนะครับตอนนั้นเนี่ยมีอาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ยเป็นคนส่งเสริมในการปลูกโกโก้นะครับเมื่อ15 ปีที่แล้วแล้วท่านก็เอาลูกพันธุ์นะครับที่ท่านเพาะเอง จากต้นของท่านอายุเกือบ6 ปีนะครับอายุต้นเกือบ6 ปีแล้วก็เพาะเมล็ดนะครับแล้วก็มาแจกเพื่อนฝูงในแปลงนี้นะครับแล้วก็อีกแปลงหนึ่งที่ผมไปดูมา หลังจากรอบที่แล้วผมเคยมาเก็บไปนะครับแล้วก็ไปหมักแล้วก็ลองส่งไปให้อาจารย์ช็อกโกแลตท่านหนึ่งเทสแล้วนะครับก็รู้สึกว่าเม็ดยังไม่ได้มีคุณภาพเท่าไหร่ยังมีกลิ่นแบบแปลกๆนะครับอันนี้เนี่ยผมก็เลยสันนิษฐานว่าเป็นผลพวงมาจาก การเอาต้นอ่อนของโกโก้มาเพาะเป็นต้นพันธุ์หรือไม่ ผมก็ถามอาจารย์ท่านนั้นว่าเอ๊ะแล้วตอนที่ท่านเพาะเมล็ดมาเนี่ยนะครับเอามาแจกจ่ายให้กับแปลงนี้เนี่ยต้นท่านอายุเกือบ6 ปีตอนนั้นเนี่ยท่านเอาเมล็ดมาจากไหนท่านก็บอกว่าท่านเก็บมาจากข้างทาง ที่จังหวัดชุมพรต้นก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่เห็นเขาปลูกกันแล้วก็เก็บแล้วก็ขอมาแล้วก็มาปลูกของตัวเองได้6 ปีครับแล้วก็เพาะเมล็ดมาแจกเพื่อนบ้านนะครับแจกไปเป็นพันกว่าต้นฮะแต่ตอนนี้ผมไปตามมาเนี่ยก็หลงเหลืออยู่ประมาณแปลงนี้ถ้าเกิดเป็นจริงเนี่ยก็จะ100 กว่าแต่ผมก็มาตัดแต่งกิ่งอยู่ อีกแปลงหนึ่งก็มีประมาณ130ต้นซึ่งสภาพแปลงนู้นนะครับเลวร้ายกว่าที่นี่มากนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรก็จะมาบำรุงกันหรือถ้าวันหนึ่งมันเลวร้ายจริงๆดูเม็ดข้างใน วันหนึ่งมันเลวร้ายจริงๆครับตอนนี้เราก็สามารถที่จะ แต่งกิ่งได้นะฮะดูเม็ดก็จะเล็กมาก เนี่ยเก็บเปอร์เซ็นต์ เม็ดก็จะเล็กแบบนี้เนาะนะครับเพราะงั้นเปอร์เซ็นต์น้ำมันเดี๋ยวเขาต้องพาไปดูทีเห็นไหมมันเล็กมากไปมันอยู่ในเกรดที่มันไม่ได้มาตรฐานเลยนะครับทีนี้เนี่ยแต่ถ้า อนาคตถ้าเราบำรุงแล้วนะครับมันไม่เติบโตตามปุ๋ยนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์เม็ดน้ำมันไม่ได้เราก็สามารถมีวิธีครับในการที่จะเราเรียกว่าเสียบ นะครับเสียบยอดนะครับหาต้นพันธุ์ที่มันสมบูรณ์นะครับที่มันมีผลดกๆเราก็จะมาเสียบตามนี้ฮะอันนั้นเดี๋ยวอาจจะเป็นคอนเทนต์ถัดไปนะครับผมก็จะมาสอนวิธีเพราะว่าในเมืองนอกครับมีการเขาเรียกว่าอะไรเสียบข้างๆครับเอายอดมาเสียบต้นเพื่อให้เกิดกิ่งใหม่แต่เราใช้ตอเดิมเพราะว่าต้นตอตอนอายุ9ปีเนี่ยปลูกปี 2554 แน่นอนนะครับ ตอนนี้มันก็จะปาเข้าไปเกือบ9ปีแล้วถูกไหมฮะ ก็ยังถือว่าไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นี่ผมมาตัดแต่งกิ่งก็ยังพอเห็นลูกใหญ่บ้างแต่ว่าใหญ่ก็ประมาณนี้ฮะข้อมือเดียวแต่อื่นๆนะฮะเล็กไปหมดเลย ลูกเล็กไปหมดเลยนะครับนั่นแหละอันนี้ก็เลยทำให้เรา ตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเอาต้นพันธุ์จากที่มันโตไม่สมบูรณ์มาขยายพันธุ์เนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวอีกส่วนหนึ่งนะครับผมคิดว่าก็จะเอาเม็ดนี่แหละ น่าจะเอาตัวที่สมบูรณ์ที่สุดนะคือพวกเมล็ดนี้เนี่ย ไปเพาะเมล็ดดูนะครับ ไว้สัก10ต้นมาดูซิว่ามันจะกลายพันธุ์เป็นอะไรอีกนะครับเพราะว่ามันเหมือนรุ่นต่อไปแล้วก็อยากจะเพาะเมล็ดไว้แล้วก็ ไว้สัก10ต้นดูความเติบโตในถุงนะครับของต้นกล้าพันธุ์แล้วก็มาดูกันว่า ปลูกไว้ที่แปลงเรียนรู้นะครับสัก5ต้น10ต้นเราจะมาดูว่าเฮ้ยมันเป็นการกลายพันธุ์จริงๆหรือไม่นะครับเพราะว่า มีแต่คนพูดกันทั้งนั้นเลยยิ่งในโลกโซเชียลในโลกออนไลน์นะครับตอนนี้ก็บอกว่ามีเอาจากต้นพันธุ์อายุอ่อนแล้วก็มีผลลัพธ์ผลเสียแล้วแต่ว่ายังไม่มีข้อมูลหรือว่าหลักฐานที่มันชัดเจนนะครับว่ามันเป็นอย่างนี้แต่ต้นนี้นะครับเจ้าของยอมรับครับแล้วก็คนที่ เอาต้นกล้า เพาะเมล็ดมาให้นะครับก็เป็นคนยอมรับกับผมเองว่าใช้ต้นพันธุ์อายุน้อยและผลผลิตที่นี่ก็น้อยครับเจ้าของสวนเนี่ยไม่ได้ใส่ใจแล้วแค่ปลูกเอาไว้ไม่ให้หญ้ามันรกแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจที่จะขายด้วยนะฮะแต่ผมก็เลยก็ขอท่านก็ใจดีนะครับมีเมตตาก็อนุญาตให้ผมเนี่ยเข้ามาดูแลได้เลยนะครับแล้วก็ไปลองดูว่ามันได้หรือไม่ได้ work หรือไม่ work ถ้าไม่ work ยังไงก็เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตท่านมา เรียกว่าเสียบ นะครับ เสียบเอากิ่งใหม่มาเสียบเพื่อให้เกิดเป็นสายพันธุ์ใหม่มาเลยแล้วก็จะให้ตอเดิมอย่างเงี้ยนะครับไม่เป็นไรเราใช้สูตรเดียวกับทุเรียนหมอนทองไปซะเลย นะครับยังไงก็ขอฝากไว้นะครับสำหรับใครที่คิดจะปลูกโกโก้นะครับ การซื้อต้นกล้านะครับเลือกต้นกล้าที่ดีอย่างน้อยเนี่ยที่ผมเน้นย้ำว่าทำไมเราต้องใช้ต้นกล้าที่มันอายุ30ปีเพราะว่า1มันผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วครับมันอาจจะเป็น generation แรกๆที่มาอยู่ในประเทศไทยถูกไหมครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าภูมิต้านทานของแม่พันธุ์ดีนะครับลูกพันธุ์เราก็อาจจะมาบำรุงเอาก็ได้แต่นี่ฮะนี่เดี๋ยวก็ต้องรอการบำรุงอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วผลที่มันจะคืบหน้ายังไงเราก็ติดตามนะปลูกโกโก้ไปด้วยกันในสวนนี้นะครับผมเชื่อว่ายังสามารถสร้างคอนเทนต์ดีๆนะครับความรู้ดีๆมาให้กับทุกๆคนที่สนใจในการปลูกโกโก้นะครับแล้วก็ จะมาอัปเดตทีนี่ก็ต้องใช้เวลาครับผมก็อยู่ที่นี่ตอนนี้ทุกวันในการตัดแต่งกิ่งนะครับก็ทำให้เขาโล่งๆขึ้นนะฮะดูต้นนี้ด้วยฮะเหมือนกัน มาดูว่านี่ลูกเล็กเหมือนกันนะครับนี่คือต้น9 ปีเหมือนกันครับ แล้วลูกของเขาก็จะเล็กมากนะฮะมาดูเห็นไหมฮะ นี่จริงๆนี่ใกล้สุกแล้วนะ แต่ว่าลูกเล็กเกินจริงๆแต่ว่าตอนนี้มีดอกเยอะแล้วฮะนี่คือต้น9 ปีซึ่ง ผมเห็นสภาพต้น9 ปีจริงๆกับต้น4 ปีเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลยนะฮะเพราะฉะนั้น เป็นผลพวงจากต้นอายุอ่อนแน่นอนนี่ฮะใต้โคนก็มีหล่นร่วงนะที่หล่นร่วงมาแล้วก็งอกเองอย่างที่ผมบอกครับบางครั้งเราไม่ต้องไปกังวลใจมากครับในการขุดหลุมปลูกเพราะว่าใต้โคนของโกโก้เนี่ยไม่มีใครมาขุดหลุมปลูกให้เขาเลยนะครับเขาก็ขึ้นสามารถขึ้นเองได้เห็นไหมครับ นี่ฮะต้นโตๆด้วยนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครไปเจอต้นโกโก้นะแล้วก็สนใจจะเอาไปเพาะปลูกนะก็ดึงขึ้นมานะครับทั้งรากแก้วแล้วก็รูดใบออกให้หมดนะ ป้องกันการคายน้ำนะครับแล้วคุณก็สามารถไปปัก แล้วก็รอเขาแตกแล้วก็โตได้อันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งในการขยายพันธุ์ให้กับโกโก้นะครับโอเคก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ครับถ้าใครมีคำถามใดๆนะครับที่กังวลใจนะครับอยากให้ผมไปหาคำตอบมาให้เกี่ยวกับเรื่องของการปลูกโกโก้บอกมาเลยนะครับพิมพ์คอมเมนต์มาหรือโทรมาก็ได้ครับผมจะได้ทำคอนเทนต์แล้วก็เสริมความรู้ดีๆนะครับสร้างเป็นห้องสมุดออนไลน์ให้กับคนที่สนใจในการปลูกโกโก้นะครับโอเคปลูกโกโก้ไปด้วยกันขอบคุณครับ